นะครับ อ่าจะค่อยๆขึ้นนะครับแล้วเราสามารถปรับรอบให้ช้าเร็วได้จากด้านซ้าย นะครับอันนี้เลขหนึ่งนะครับ สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับเดี๋ยววันนี้มาแล้วนะครับสำหรับเจ้าเราเตอร์ของ BOSCH ที่คนถามหากันมานานแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้มีความพิเศษเรื่อง ราคานะครับแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆให้มาครบเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันครับ ครับตัวกล่องก็จะมาประมาณนี้เดี๋ยวเราแกะกันดูนะครับแกะกล่องมาก็จะเจอ manual ก่อนนะครับ แล้วก็มี flange รั้วนะครับแล้วนี่จะเป็นกล่องประแจนะครับแล้วก็แกนรั้วนะครับ หัวดูดฝุ่น ให้มาสองอันเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เขาจะให้หัว collet มาตัวนี้เป็นครึ่งนิ้วนะครับส่วนตัวที่ติดมากับตัวเครื่องตัวนี้จะเป็นสิบสองมิลนะครับบางทีบางช่วงก็จะมีดอกสิบสองมิลแต่ตัวนี้ครึ่งนิ้ว สิบสองจุดเจ็ด นะครับตัวนี้เป็นกาดนะครับเราก็บีบแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ ครับสำหรับตัวนี้เนี่ยน้ำหนักเท่าที่จับจับดูก็ประมาณหกกิโลนะครับตัวนี้ชื่อรุ่นเขานะครับ จี โอ เอฟ ยี่สิบขีดสิบสอง นะครับความเร็วรอบ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน รอบต่อนาทีนะครับตัวนี้ก็ไฟบ้านเราเนี่ยแหละครับตัวนี้ยัง Made in China อยู่นะครับสำหรับวัตต์ตัวนี้ สองพัน วัตต์นะครับสำหรับการรับประกันนะครับท่านก็เอาไปลงทะเบียนใน B-Connect แล้วก็ถ่ายรูปตัวนี้บาร์โค้ดตัวนี้ก็จะเป็นของแท้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูรูปโฉมรูปพรรณกันนะครับตัวนี้ ก็มีมือจับสองมือนะครับตัวนี้เวลาปลดล็อกหรือว่าล็อกเนี่ยเขาจะกลับกันกับบางรุ่นนะครับก็คือว่าปลดจะล็อกนะครับแต่ว่าเวลาอยากจะเคลื่อนต้องกดนะครับ ปล่อยมือล็อกนะครับ มือจับด้านขวาตรงนี้เป็นสวิตช์นะครับมี safety กด แล้วถึงจะกดสวิตช์ได้แล้วก็สามารถกดค้างได้นี่นะครับกดอีกทีก็เด้งกลับมาก็คือปลดล็อกนะครับส่วนด้านซ้ายก็จะเป็นการปรับรอบนะครับตั้งแต่มีตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงหกนะครับ ครับอันนี้เป็นผมเรียกด้านหน้าแล้วกันหมุนกลับมาเป็นด้านหลังนะครับตรงนี้เราก็สามารถดึงออกมานะครับตรงนี้จะเห็นเป็นเหมือนตัวตั้งความลึกได้นะครับ stopper แล้วก็มีตั้งเป็นสเกลได้นะครับตรงนี้ อ่าท่านแล้วด้านล่างตรงนี้ก็มีปรับเลเวลได้นะครับตรงนี้ฮะเหมือนมันตั้งความลึกไปเรื่อยๆเป็น step step ไปนะครับเผื่อท่านกินระดับต่างๆก็สามารถตั้งตรงนี้ได้ครับส่วนด้านบนตัวนี้เป็นการปรับละเอียดนะครับที่ความลึกก็หมุนเราเราจะมีสเกลบอกนะครับด้านบนเป็นนิ้วด้านล่างเป็นมิลนะครับเนี่ย ศูนย์จุดห้า มิลหรือว่าหนึ่งมิลอย่างเงี้ยนะครับก็หมุนได้อันนี้คือปรับละเอียดครับส่วนตัวตรงสายไฟนะครับตรงนี้เขาจะมีเป็นเหมือนจอยสติ๊กเนี่ยมันจะหมุนได้ข้อดีคือว่าบางทีเราตรึงอยู่ด้านเดียวที่เราจะหมุนหรืออะไรมันจะไม่ให้ตัวตัวนี้ให้ตัวได้บางทีเราต้องการหมุนเราเตอร์เงี้ยมันก็จะหมุนไปนะครับเนี่ยฮะ มันก็จะหมุนให้เราได้เนี่ยเราจะไปทางไหนก็ได้ครับ ส่วนตรงท้ายเครื่องเขาตัวนี้เป็นยางนะครับก็รองรับเผื่อท่านจะตั้งนะครับหรือว่าจะตีใส่งานเล็กๆอย่างเงี้ยแล้วก็ตั้งอ่าหรือว่าเราเลิกใช้งานเราสามารถตั้งเงี้ยได้นะครับเพราะเป็นยางรองอันนี้เป็นเฟรนช์นะครับอุปกรณ์แล้วก็เสียบขาเข้าไปแล้วก็ล็อกนะครับแล้วก็ตัวนี้เขาก็จะให้มาแบบนี้เลยนะครับเราก็คลายล็อกแล้วก็สามารถ move ได้เลื่อนได้นะครับตรงนี้เหมือนกันครับเฟรนช์ปรับได้นะครับเฟรนช์ตัวนี้ปรับละเอียดได้นะครับนะครับปรับเป็น ศูนย์จุดแปด หรือว่า ศูนย์จุดหก อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะครับตรงนี้เขาจะให้เพจกลมด้านหนึ่งแล้วก็ด้านที่เป็นแฟลตหรือว่าเรียบด้านหนึ่งเหตุผลก็เพราะว่าเผื่อท่านจะต้องการตีใกล้เนี่ยตีชิดเนี่ยตรงนี้ระยะมันจะเหลือน้อยครับแต่ถ้าตีตีหมุนรอบด้านก็ใช้กลมตรงนี้นะครับก็ถือว่ามีประโยชน์เลยสำหรับกรณีตีหมุนหรือว่าอยากจะเข้ามาใกล้กับกำแพงหรือว่าให้มันชิดมากแล้วก็ใช้ด้านตรงนะครับส่วนตัวด้านบนตรงนี้นะครับเวลาเราตีมือนะครับเดี๋ยวผมสาธิตทีนึงครับตีมืออย่างนี้เราก็จะมีตัวดูดฝุ่นให้ด้วยนะครับด้านบนตัวนี้ด้านล่างเขาเนี่ยนะครับพูดถึงตัวดูดฝุ่นนะครับด้านล่างแล้วถ้ากรณีที่เราเดินนะครับด้านบนนะครับ อ่าเขาก็ยังมีตัวหัวที่เราสามารถเสียบเครื่องดูดฝุ่นเข้าไปได้อีกนะครับเขาก็ให้ไปด้วยนะครับตรงนี้เลยครับเดี๋ยวเสียบปลั๊กใช้งานกันดูนะครับ อ่าพอเสียบปลั๊กปุ๊บไฟ แอล อี ดี เขาก็จะส่องสว่างให้เราเลยนะครับตัวนี้นะครับ มันจะมี soft start นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูแล้วก็สามารถค่อยๆขึ้นได้โดยที่ไม่กระชากนะครับอ่ะ นะครับ อ่ามันจะค่อยๆขึ้นนะครับแล้วเราสามารถปรับรอบให้ช้าเร็วได้จากด้านซ้าย นะครับอันนี้เลขหนึ่งนะครับ กดล็อกก็กดทีนึงแล้วก็จะหยุดครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนดอกหรือว่าใส่ดอกการเปิดการ์ดออกมานะครับตัวนี้แกนที่เป็นครึ่งนิ้วนะครับเราใส่เข้าไปนะครับ ตรงนี้วิธีล็อกของเขาเขากดตรงนี้นะครับล็อกนะครับ มันจะมีสลักเข้าไปแล้วเราก็จะใช้ประแจที่เขาแถมมานี่แหละครับประแจเบอร์ยี่สิบสี่นะครับหมุนนะครับหรือว่าจริงๆตรงคอเขาเนี่ยครับ ก็จะเป็นประแจล็อกได้เช่นกันนะครับจะเป็นประแจเบอร์สิบเจ็ดถ้าท่านไม่กดตรงนี้นะครับก็ใช้ประแจเบอร์สิบเจ็ด ล็อกได้เช่นกันนะครับเขาจะมีให้ตรงนี้เราก็เข้าออกได้นะครับหรือว่าจะขยับเล็กใหญ่ยังไงให้เข้ากระดอกของเราได้นะครับครับแต่จาก manual เนี่ยผมดูเขาจะมีแหวนไกด์นำแบบนี้นะครับแหวนครอบตรงนี้นะครับหรือว่าหา center นะครับ แต่ว่าตัวเขาเนี่ยจะไม่มีมานะครับตรงนี้ก็รุ่นนี้ไม่มีให้นะครับ ครับตัวนี้ก็สามารถเนี่ยครับเดินไกด์หรือว่าอย่างนี้ได้นะครับหรือว่าถ้ามีปลายลูกปืนเราก็เดินชนลูกปืนได้เลยนะครับแล้วก็มีดูดฝุ่นนะครับอันนี้ก็คือเหมาะสำหรับการเดินมือนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กดกระแทกกระแทกได้หมายถึงว่าเซาะร่องหรือว่ายังไงเนี่ยนะครับครับอันนี้ก็กรณีสำหรับเดินมือนะครับแทงเดือยหรืออะไรอย่างเงี้ยทางร่องแต่ว่าถ้าท่านอยากจะติดตั้งโต๊ะอย่างนี้เราก็ติดตั้งโต๊ะได้นะครับเนี่ยฮะมีรั้วช่วยเสริมแล้วมีดูดฝุ่นจากด้านบนนะครับตัวนี้อาจจะทำเป็น ตัวโต๊ะเลื่อยอยู่ในตัวเลยก็ได้เป็นโต๊ะ workbench นะครับหรือว่าเป็นโต๊ะเราเตอร์ได้ฮะผมก็ติดตั้งตัวนี้ นะครับก็ติดตั้งแล้วเราก็ใส่เบรกเกอร์ช่วยก็ได้เช่นกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราใส่กับโต๊ะเราเตอร์ตัวนี้เราจำหน่ายอยู่ด้วยนะครับตัวนี้เป็นรั้วอลูมิเนียมทำสีอโนไดซ์นะครับมีรางมีรั้วผ่าตัดแล้วก็ตรงนี้ให้ไปหมดเลยนะครับตัวนี้มีหวีนะครับหน้าหลังนะครับเดี๋ยวเราใส่ดอกกัดตรงเดี๋ยวเราลองตีบางใบกันดูตรงนี้เราก็ติดตั้งยึดได้เลยนะครับเราจะดูดฝุ่นด้านล่างด้วยก็ได้หรือว่าจะด้านบนด้วยก็ได้นะครับครับเดี๋ยวเราจะซ้อร่องฝังรางลงไปตรงกลางไม้นะฮะแล้วก็ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับตั้งรั้วให้ได้ มีตัวกดนะครับ ในขณะเดียวกันเราก็เอาหวีกดด้านหน้าด้วยนะครับ ตรงรั้วพาเรายังไม่ได้ใช้ก็ออกได้นะครับให้ไปด้วย ถ้าเราตีด้านบนตรงนี้ฝุ่นมันจะอับอยู่ในนี้นะครับมันก็จะลงข้างล่างเพราะฉะนั้นเราก็จะมีตัวดูดด้านล่างได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวผมเสียบหัวดูดฝุ่นไปเลยนะครับที่เขาให้มา วันนี้เสียบออโต้ไปเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวพอเปิดเครื่องเปิดเครื่องปุ๊บเครื่องดูดฝุ่นเขาจะเปิดอัตโนมัติเลยครับเดี๋ยวเราปรับรอบจากต่ำไปสูงก่อนนะครับ อ่านะครับรอบจะต่ำเดี๋ยวผมเร่งนะครับเร่งให้รอบจัด อ่าประมาณนี้นะครับ นะครับมันก็ดันง่ายนะครับ ส่วนด้านล่างฝุ่นนะครับ อ่านี่แหละครับ ปึ๊บออกมาแล้วนะครับ มันก็จะมีฝุ่นส่วนหนึ่งที่คาติดอยู่กับร่องนะครับ อ่าเนี่ยครับเมื่อกี้ที่เราตีร่องนะครับ ตรงนี้เมื่อกี้ผมตีร่องไปตื้นไปนิดนึงผมอยากจะฝังให้ลงอลูมิเนียมตัวนี้นะครับมันขาดไปนิดนึงตรงนี้ข้อดีคือมันปรับละเอียดได้เนี่ยเห็นไหมฮะขึ้นลงนิดนึงเนี่ยโดยที่เราไม่ต้องคลายล็อกตัวนี้เลยนะครับตัวนี้ขึ้นลงนิดเดียวนะครับ อ่าเงี้ยผมจะฝังรางตัวนี้ครับก็สะดวกดีนะครับ อันนี้มันเป็นหวีกดอีกแบบหนึ่งนะครับ เราฝังรางลงไปนะครับ ครับหรือว่าเราจะตีอมรั้วเนี้ยใช้รั้วตีแล้วก็อมดอกไปได้เลยนะครับแล้วเราก็ดูดฝุ่นจากด้านหลังนะครับอ่าเนี้ยเราก็เสียบได้เลย เนี่ยครับตัวนี้เขาก็จะดูดฝุ่นให้เรียบร้อยเลยนะครับก็ตีได้ทั้งรั้วหรือว่าจะตี standalone ได้ ครับถ้าท่านสนใจเจ้าโต๊ะตัวนี้ที่เราจำหน่ายอยู่เนี่ยแยกนะครับ หกพันสามร้อย นะครับแต่ถ้าท่านอุดหนุนพร้อมตัวเราเตอร์ไปเลยของอ่า BOSCH ตัวนี้นะครับปกติจะ หมื่นสองพัน กว่าๆนะครับวันนี้พิเศษเหลือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับมีช่วงโปรสั้นๆนะครับแล้วยังไม่พอแถมดอก สิบห้า ดอกไปให้เลยนะครับเพราะว่าในตัวของเขาจะไม่ให้ดอกมา ครับแล้วก็พิเศษนะครับถ้าเกิดท่านอุดหนุนตัวเปล่านะครับวันนี้ ห้าพัน ปลายๆสำหรับ thaicarpenter และเดี๋ยวอาจจะมีโปรแถมอะไรไปนะครับ ครับถ้าท่านชื่นชอบตัวเราเตอร์นะครับของ BOSCH ตัวนี้นะครับเราก็มีจำหน่ายที่ thaicarpenter แล้วนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม